วันนี้เป็นแอปออนไลน์อีกแอปหนึ่งนะครับ ซึ่งเขามีวงเงินสินเชื่ออยู่ในแอปด้วยนะครับ และตามที่เข้าใจนะครับ วงเงินสินเชื่อเขาเนี่ยไม่ขึ้นในระบบเครดิตบูโรนะครับ ฉะนั้นก็อาจจะตีความได้ว่าเขาไม่ใช่เครดิตบูโรครับ กลุ่มเป้าหมายของเขานะครับ ก็ตั้งแต่นักศึกษาถึงวัยทำงานเลยนะครับ แล้ววันนี้เราจะพาผู้ชมนะครับมาทำความรู้จักเขาให้มากขึ้นนะครับ ในมุมมองนะครับที่ว่ามีทั้งข้อดีอะไร ข้อเสียอะไร ปัญหาพบบ่อยๆ จากประสบการณ์ผู้ใช้จริงที่เรารวบรวมมามีอะไรบ้างนะครับ และสุดท้ายที่อยากให้โฟกัสตรงนี้ดีเหมือนกันครับ แอปนี้ถ้าคุณใช้ดีๆ เขาสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณได้ด้วยครับ ยังไงลองมาฟังกันในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ PepperMoji Variety ช่องสาระ Variety ที่หลากหลายไปด้วยเรื่องของสินเชื่อและการเงินต่างๆ ให้กำลังใจเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรูปกระดิ่งด้วยนะครับ และสำหรับแอปออนไลน์ที่เขามีวงเงินสินเชื่อในตัวเนี่ย ในวันนี้แอป This Shop ครับ ซึ่งเขาเรียกตัวเองว่าเป็นแอปช้อปปิ้งผ่อนสินค้าครับ ในส่วนของวงเงินสินเชื่อนะครับ เขาชื่อว่า T-Pay Later ซึ่งหลายคนถามมาเหมือนกันครับ พี่มันเบิกเป็นเงินสดได้ไหม ตอบตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เบื้องต้นเลยว่า T-Pay Later วงเงินนี้เป็นวงเงินใช้ก่อนผ่อนทีหลังนะครับ หรือเป็นวงเงิน Pay Later นี่เองนะครับ ตามชื่อของมันก็เอาไว้ซื้อของในแอปเขา แล้วก็เบิกเงินสดโดยตรงจากแอปไม่ได้นะครับ แต่ว่านะครับตอนหลังเนี่ยเขามีเหมือนกันครับ มันสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงตรงนี้ด้วยนะครับ การที่เปลี่ยนวงเงินเป็นเงินสดมันทำกันยังไง ใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่รู้จักว่าเอ้ยแอป This Shop นี่มันยังไง มันคืออะไรนะฮะ อย่างที่บอกมันคือแอปผ่อนสินค้าซื้อสินค้าใช่ไหมครับ ที่มีวงเงินสินเชื่อ แล้วก็มันสามารถดาวน์โหลดนะฮะ ดาวน์โหลดได้เองด้วยตัวคุณเองเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android นะครับ อย่างผมนะครับใช้ Android อ่ะผมใช้เครื่องสำรองทำไปสดๆ พร้อมกันเลยนะ ผมพิมพ์คำว่า This Shop ครับ พอพิมพ์ This Shop เนี่ยมันก็จะขึ้นมานี่เอ่อเป็นพื้นสีส้มนะครับ ตัวอักษรสีขาวนะครับ บอกว่า This Shop แอปช้อปปิ้งผ่อนสินค้าอ่ะผมคลิกเข้าไปดูมันหน่อยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ โดยที่แอป This Shop นะครับเขาก็มาเป็นแนว e-commerce นะครับผม แล้วก็ให้บริการโดยบริษัทที่ถูกกฎหมายนะครับก็ตรงนี้เขาจะบอกไว้ครับ ให้บริการโดยบริษัทไทยฟินเทคนี่เองครับกลุ่มเป้าหมายหลักๆของเขาเลยนะครับก็คือนักศึกษาจนถึงวัยทำงานครับที่นักศึกษานะครับจะต้องมีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ปี และสำหรับวัยทำงานนะครับก็ต้องมีรายได้นะครับและถัดมานะครับบัตรประชาชนที่หลายคนไม่ผ่านนะครับบัตรประชาชนจะต้องไม่หมดอายุแล้วแล้วก็มีอายุบัตรเนี่ยเหลือไม่น้อยกว่า หก เดือนนะครับก่อนสมัคร เพราะถ้าเหลือน้อยกว่า หก เดือนแล้วคุณสมัครเข้าไป เขาจะตีกลับออกมาครับถ้าเป็นนักศึกษานะฮะเอกสารที่เราต้องแนบเนี่ยก็เป็นพวกบัตรนักศึกษาหรือว่าระเบียนนักศึกษาอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าเป็นวัยทำงานเนี่ยไอ้ที่ต้องแนบก็จะเป็นสลิปเงินเดือนหรือไม่ก็เป็น statement หนึ่งเดือนขึ้นไปนี่แหละครับและอีกจุดหนึ่งที่หลายคนสนใจครับแอป This Shop เนี่ยตัววงเงินเครดิตตัวนี้เนี่ยเห็นว่าไม่ส่งเข้าระบบเครดิตบูโรนะครับแต่ยังไงนะครับเขาอยากให้หลายคนเนี่ยพึงระมัดระวังการใช้จ่าย ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวจริงๆนะครับอ่ะผมดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ ผมกดเปิดที่แอป This Shop นะครับอ่ะดูไปพร้อมๆกันนะอ่ะเข้ามาหน้าแรกครั้งแรกเลยของเครื่องนี้นะครับ เขาจะบอกช็อปตอนนี้จ่ายทีหลังผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนนะครับอ่าแล้วมีอะไรอีก This Small Brand นะครับ สินค้าของเขาก็มีของแท้อะไรพวกนี้นะครับ สามารถคืนสินค้าได้ภายใน เจ็ดถึงสิบห้า วัน แล้วก็มีลูกค้าใหม่สินค้าเริ่มต้น เก้า บาทก็มีอ่ะผมก็กดเข้าไปปึ้ง พอกดเข้าไปหน้านี้นะครับ มันก็จะเข้าไปหน้ากลางของเขาอ่ะปิดแบนเนอร์ไป นี่ครับคือหน้ากลางของเขานะ เท่ากับผมเป็นผู้ใช้ใหม่ใช่ไหมครับ ผมต้องเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ เข้าสู่ระบบหน้าแรกนะครับ ก็คือหน้านี้นะครับผมก็ก็คือให้ใส่เบอร์มือถือนะครับ แต่ช้าแต่แต่อย่าพึ่งนะครับ ตรงนี้ครับจากประสบการณ์ที่หลายๆคนใช้มาแล้วนะครับ ให้คุณคิดดีๆก่อนนะครับ คุณจะใช้เบอร์โทรศัพท์อะไรลงทะเบียน ซึ่งถ้าคุณใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์เนี้ยอ่ะลงทะเบียนแล้วนะครับ ได้รับการอนุมัติได้ซื้อของไรโน่นนี่แล้ว มีประสบการณ์ผู้ชมบางท่านครับ เขาบอกว่าแล้วตอนหลังคุณไปเปลี่ยนเบอร์ครับ เปลี่ยนเบอร์มือถือนะครับทำให้ตัวเนี้ยมันบล็อกมันล็อกเข้าไม่ได้ครับ บัญชีถูกล็อกนะครับผม แล้วก็ไม่สามารถใช้วงเงินตัวนี้ได้อีกนะครับ ก็คือเบอร์โทรศัพท์ที่จะใช้ลงทะเบียนเนี่ยให้ใช้ยาวๆครับผม พอใส่เบอร์โทรศัพท์ไปแล้วมันจะมาหน้าถัดไปนะครับผม ก็ให้กดรับรหัสยืนยัน แล้วมันจะส่งรหัส โอ ที พี มาที่ เอส เอ็ม เอส พอรับรหัสยืนยันเสร็จกรอกเสร็จก็จะเข้ามาที่หน้านี้ครับหน้านี้มันจะบอกว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้วขอแสดงความยินดี คุณมีโอกาสได้รับวงเงินสูงสุด หนึ่งแสน บาท โอ้เยอะไปครับเยอะไป แล้วเขาบอกว่าเนี่ยวงเงินตัวนี้เนี่ยผ่อนได้ไม่ต้องใช้บัตรนะครับ รับเครดิตสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท แล้วก็ผ่อนได้ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต เลือกชำระค่างวดได้สูงสุดถึง สิบแปด เดือนนะครับ แล้วก็สินค้าของเขาในแอปเขาเนี่ยเป็นสินค้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เขาบอกไว้นะ มีรับประกันด้วย ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ ชำระเงินอย่างปลอดภัยนะครับ ซึ่งข้อท้ายๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของ e-commerce นะครับ ซื้อของในแอปเนี่ยผมว่าก็คล้ายๆแอปฟ้ากับแอปส้มที่เรารู้จักกันที่ใช้กันบ่อยๆนี่แหละครับ เท่ากับเมื่อกี้ผมลงทะเบียนสำเร็จแล้ว ผมก็กลับไปที่หน้าแอป This Shop เหมือนเดิมครับ คราวนี้นะครับลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยพอกดที่ปุ่มบัญชีนะครับ มันจะมีอ่ะบัญชื่อบัญชีเราขึ้นแล้ว สี่ ตัวท้ายนะครับ มันก็จะเป็นเลขเบอร์โทรศัพท์ของเราสังเกตอย่างนี้ง่ายๆนะครับ แต่ข้อเสียของเขานะครับในการซื้อของผ่อนของของเขานะครับ ข้อเสียตรงนี้เนี่ยที่หลายคนท้วงติงมานะครับ เราจะต้องวางดาวก่อนนะครับ ส่วนมากก็จะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่จุดถัดมาที่หลายคนสนใจครับ ฉันต้องการวงเงินเครดิต อยากได้สินเชื่อ Pay Later จากเขาทำยังไง นี่ครับตรงกลางจะมีปุ่มวงเงินนะครับ กดที่วงเงินครับ มันจะกลับมาที่หน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับก็รับวงเงิน T-Pay Later สูงสุด หนึ่งแสน บาท นี่ยังไม่ได้สมัครนะ ซึ่งถ้าจะสมัครนะครับ ต้องกดปุ่มตรงกลางตรงปุ่มล่างนี้ครับผม ที่บอกว่ารับวงเงินและโปรโมชั่นนะครับ อ่ะผมลองกดรับวงเงินและโปรโมชั่นดูนะครับ มันก็จะถามว่าอ่ะให้แอป D-Shop เนี่ยเข้าถึงตำแหน่งของอุปกรณ์ไหมอ่ะผมบอกขณะใช้แอปนะครับพอกดขณะใช้แอปก็จะเด้งไปหน้าต่อไปเลยครับผม ถ้าคุณลอง search D-Shop ใน Google เนี่ยจะเห็นประสบการณ์ผู้ใช้งานหลากหลายครับ แล้วก็มีคนที่แนะนำวิธีสมัครด้วยครับผม แล้วก็มีการแชร์ปัญหาต่างๆด้วยครับ แต่ผมก็ดึงตรงนั้นเนี่ยมาสรุปให้คุณฟังในคลิปนี้ละ หน้าแรกหน้านี้นะครับแน่นอนด้านหน้าบัตรประชาชนกับด้านหลังบัตรประชาชนนะครับ คุณก็ยืนยันตัวตนไป ใส่เลขบัตรประชาชน แล้วก็ใส่เลขหลังบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิดที่อยู่ตามบัตรประชาชน แล้วก็กดต่อไปนะครับ ขั้นตอนถัดมาครับเขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวครับ อย่างที่บอกถ้าคุณเป็นนักศึกษานะคุณจะต้องอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีนะจนถึง ยี่สิบเจ็ด ปี แล้วก็ต้องอัปโหลดรูปบัตรนักศึกษา หรือว่าหน้าระเบียนนักศึกษาก็ได้ ในหน้าถัดมานะครับเขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลผู้ติดต่อฉุกเฉิน ซึ่งตรงนี้นะครับก็มีคนแชร์เอาไว้นะครับว่าถ้าเป็นนักศึกษานะแนะนำให้คุณใส่พ่อใส่แม่นะครับเป็นผู้ติดต่อฉุกเฉินเนี่ยจะดีที่สุดครับโอกาสผ่านสูง และเช่นกันครับผมว่าถ้าคุณเป็นวัยทำงานนะครับใส่บิดามารดาหรือแฟนหรือว่าญาติจะดีกว่าใส่เพื่อนนะครับ แล้วถ้าคุณเป็นอาชีพอิสระล่ะ อยากจะลองสมัครให้ผ่านน่ะเขาแนะนำมาอย่างนี้ครับว่าถ้าเป็นประเภทอาชีพนะให้ใส่ธุรกิจส่วนตัวนะครับ แล้วก็ถ้าชื่อสถานที่ทำงานใส่ชื่อร้านคุณอันนี้ไอเดียเดียวกันนะครับ ก็คือคุณก็ตั้งชื่อร้านชื่อกิจการอะไรของคุณขึ้นมานะครับที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจหรือว่างานที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ แล้วถัดมาที่อยู่ที่ทำงานก็ที่อยู่บ้านตัวเองเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการทำงานนะครับ คุณก็ใส่เป็นเดือนจะกี่เดือนเนี่ยก็ได้ครับผมแต่ใส่ให้มันเกินหนึ่งปีขึ้นไปแล้วกัน ในที่นี้เขาแนะนำให้ใส่ ห้าสิบ เดือนเลยนะครับ และถัดมารายได้รวมต่อเดือนนะครับอของคนนี้นะครับที่แชร์ไว้เขาใส่ไว้ สองหมื่นห้าพัน ครับ ก็ใส่ตามจริงของคุณนะครับ เพราะว่าถัดมาครับมันจะเป็นในส่วนของที่คุณจะต้องแนบไฟล์แล้วนะครับ ถ้าเป็นนักศึกษาก็อย่างที่บอกบัตรนักศึกษาระเบียนนักศึกษาใช่ไหมแต่ถ้าคุณเป็นคนวัยทำงานนะครับ ตรงนี้คุณมีรายได้คุณก็แนบเป็น ถ้าเป็นพนักงานประจำก็สลิปเงินเดือนอะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นอาชีพอิสระให้คุณแนบเป็น statement ย้อนหลังหนึ่งเดือนนะครับ โดยที่ตรงนี้เนี่ยเขาเอาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ครับดูในสไลด์ถัดมานะครับที่เขาแนะนำไว้นะครับก็ statement ย้อนหลังหนึ่งเดือนอ่ะเขาแนบไปแล้วนะ ส่วนในขั้นตอนสุดท้ายนะครับที่ถามว่าการศึกษาเนี่ยเพราะถ้าคุณใส่วุฒิการศึกษาเนี่ยคุณจะต้องไปหาใบการศึกษาคุณมาแนบด้วยนะครับถ้าคุณเป็นวัยทำงานแล้วคุณอาจจะไม่มีเก็บอย่างนั้นนะครับคุณก็ใส่ว่าไม่มีวุฒินะครับเสร็จตรงนี้แล้วคุณก็กดปุ่มสมัครขอวงเงินครับ แล้วหลังจากขั้นตอนนี้ก็มีคนแชร์มาอีกนะครับว่าจะมีเจ้าหน้าที่โทรมายืนยันตัวตนเรานะครับให้เรารอรับสายนะครับ เห็นว่าใครนะครับรับสายไม่ทันผมไม่รู้นะว่ากี่ครั้งเนี่ยมันก็กลายเป็นปฏิเสธไปเลยครับ ระยะเวลาในการอนุมัตินะครับที่แอปเขาแจ้งคือ สามถึงเจ็ด วันนะครับ แต่หลายๆคนนะครับในวันเดียวได้รับการอนุมัติก็มีเยอะเลยครับ อันนี้เขาบอกว่าขึ้นอยู่กับการกรอกข้อมูลว่าคุณกรอกเนี่ยครบถ้วนแค่ไหน สแกนบัตรหรือว่าถ่ายเนี่ยมันชัดแค่ไหนนะครับ ซึ่งก็มีเหมือนกันหลายคนที่ทำแล้วไม่ผ่านเนี่ยแอปก็จะแจ้งว่ามันไม่ผ่านตรงไหนนะครับ ก็สามารถกลับไปแก้ตรงนั้นได้ครับอ่ะมาถึงขั้นตอนต่อไปสมมุติว่าคุณได้รับการอนุมัตินะ วงเงินที่เขาอนุมัติมาก็คือวงเงิน Pay Later ที่ให้เราไปผ่อนสินค้านี่เองนะครับ แต่อย่างที่บอกข้อเสียคือคุณต้องวางเงินดาวด้วย แต่ก็มีอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ถ้าวงเงินที่เขาอนุมัติมาแล้วมันยังไม่พอนะครับ ให้คุณเข้าไปที่หน้าเครดิตนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลแต่ละข้อนะฮะให้ครบถ้วนนะครับ ยิ่งครบสมบูรณ์มากยิ่งดี และนี่ก็คือวิธีเพิ่มวงเงินนี่เองครับ แล้วก็มาถึงในเรื่องที่อยากให้ทุกคนฟังไว้แล้วก็โฟกัสนะครับ อันนี้อยากให้ใช้เป็นนะครับ มันคือวิธีสร้างรายได้ด้วยแอป This Shop นี่เองนะครับ มีคนแชร์ข้อมูลดีๆ อันนี้เอาไว้นะครับ ผมขออนุญาตเอามาแชร์ต่อให้ผู้ชมช่องนี้นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เขาอธิบายไว้ว่ารายได้ตรงนี้เนี่ยมันมาจากที่เราเนี่ยเราเชิญชวนเพื่อนๆเนี่ยมารู้จักกับแอป This Shop เนี่ยว่าดียังไงผ่อนของได้จริงไหมนะครับ มีสินค้าอะไรบ้างนะครับ ก็คือเขารีวิวแอปนี่เองนะ แล้วถ้ามีเพื่อนๆเนี่ยสมัครผ่านลิงก์ของเราเนี่ยก็จะได้รับ หนึ่งร้อย บาทต่อคนนะครับ คนที่สมัครผ่านลิงก์ของเรานะครับ แต่ว่านะครับเพื่อนๆเหล่านั้นนะครับจะต้องสมัครและได้รับอนุมัติวงเงินนะครับ เราจึงจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ ตรงนี้นะครับหน้าสิทธิประโยชน์ของฉันนะครับเขาก็พิมพ์อย่างนี้นะ เพื่อนสมัครผ่านลิงก์เราเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับหนึ่งร้อย บาทต่อคนที่สมัครผ่านลิงก์เรานะครับผมนี่ก็สามารถดู Cash Reward ได้นะครับ กดที่ Cash Reward นะครับ ส่วนลิงก์ที่จะเชิญเพื่อนนี่ก็หน้านี้เลยครับ เพื่อนสมัครวงเงินผ่านเราก็ได้เงินนะครับ กดนี่เลยปุ่มเนี่ยใต้หนึ่งร้อย บาทเนี่ยกดปุ่มว่าชวนเลยนะครับ มันก็จะคัดลอกลิงก์ในการชวนเพื่อน คุณก็ไปโพสต์พิมพ์เชิญชวนแล้วก็แปะลิงก์นะครับทั้งนี้นะครับถ้าคนที่กดผ่านลิงก์เราแล้วเขาสมัครไม่ผ่านนะครับ เราก็ไม่ได้เงินนะครับ แล้วหน้านี้นะครับที่น้องเขาแชร์ไว้นะครับก็คือเพื่อนที่ลงทะเบียนของเขาที่กดผ่านลิงก์เขาเนี่ยหกสิบสี่ คน ถ้าผ่านทั้งหมด หกสิบสี่ คนเขาก็ได้ หกพันสี่ร้อย เมื่อกี้เนาะแล้วตรงขวาล่างก็จะมีเลข ห้า ตรงนี้ครับคือจำนวนที่เพื่อนที่สมัครผ่านแล้วของเขาด้วยลิงก์เขาเนี่ยมี ห้า คนครับ ส่วนในการเบิกถอนเงินนะครับเขาบอกว่าเนี่ยของเขาสไลด์นี้นะ ถอนแบบไม่มีขั้นต่ำได้หนึ่งครั้งนะครับแบบไม่มีขั้นต่ำนะครับ ซึ่งครั้งต่อๆไปถ้าจะถอนอีกนะขั้นต่ำห้าร้อยบาทครับไม่ใช่เสียตังค์ให้เขานะให้สะสมค่าคอมมิชชั่นให้ถึงห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วถึงกดถอนได้ครั้งละห้าร้อยบาทนะครับแล้วเขาก็มีแชร์นะครับว่าเอ้ยเขาได้รับเงินจริงด้วยนะครับและนี่ก็คือวิธีการสร้างรายได้บนแอป This Shop ที่น้องเขาแชร์ไว้ครับเราอยากให้ผู้ชมเอาข้อดีตรงนี้นะครับในการสร้างรายได้ไปต่อยอดเหลือเกินครับแต่ข้อเสียนะครับระวังไว้นิดนึงที่เรารวบรวมข้อมูลมาเพิ่มเติมมาปิดท้ายกันนะครับถ้าคุณสมัครตั้งแต่ต้นเนี่ยใช้เบอร์มือถือไหนคุณต้องใช้ไปให้ตลอดนะ เห็นคนเขาบอกว่าถ้าคุณมาเปลี่ยนเบอร์มือถือตอนท้ายแล้วเนี่ยอ้าววงเงินที่อนุมัติเนี่ยเขาล็อกเลยนะครับบัญชีล็อกเลย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าคุณได้วงเงินในชื่อคุณแล้วเนี่ยคุณสั่งซื้อของอ่ะสั่งซื้อของไปให้คนอื่นนะครับหรือจะเป็นญาติหรืออะไรที่ไม่ใช่ชื่อเราเนี่ยอ้าวเขารู้เขาจับได้นะครับมันจะล็อกบัญชีเราอีกเช่นกันครับผมฉะนั้นก็คือสามารถซื้อของในชื่อเราเองเท่านั้นนะครับไม่สามารถไปใช้หลักการที่บอกไปเปลี่ยนเป็นเงินสดกับบุคคลที่สามอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับถือว่าผิดกฎของ This Shop เขานะครับถ้าเขารู้เขาจับได้เขาก็ล็อกบัญชีคุณเลยนะครับ มาปิดท้ายกันกับวิธีที่คุณจะเปลี่ยนวงเงิน T-Pay Later วงเงิน This Shop เนี่ยให้เป็นเงินสดนะครับสไลด์นี้เลยครับเขาแชร์ไว้บอกว่าไม่เปลี่ยนวงเงิน This Shop เป็นเงินสดง่ายๆในหนึ่งนาทีอ้าวทำยังไงลองมาฟังกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะเขาบอกว่าวิธีนี้รวดเร็วโอนเงินเข้าบัญชีทันทีนะครับแล้วก็สะดวกให้บริการทางออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปลอดภัยไร้กังวลนะครับโดยไม่ต้องไปผ่านบุคคลที่สามนะครับตรงนี้ครับใครขึ้นแบนเนอร์นี้มันจะเป็นแบนเนอร์นี้คุณก็สามารถคลิกปุ่มเหลืองได้เลยนะครับวิธีของเขา step ของเขามันเป็นอย่างนี้ครับคือว่าวงเงินที่คุณได้รับสมมุติว่าคุณได้รับวงเงิน สามหมื่น บาทเนี่ยเขาจะให้ไปเปลี่ยนเป็นทองครับเปลี่ยนเป็นทองแล้วเอาทองมาเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับนี่คือกระบวนการของเขานะนี่ครับสไลด์นี้คุณจะเห็นชัดเจนขึ้นสาม step ของเขานะครับ step แรกเนี่ยเช็ควงเงิน T-Pay Later ของคุณก่อนนะครับรองรับการผ่อนชำระหากมีวงเงินนะครับทั้งนี้นะครับอ่ะติ้งต่างว่าคุณมีวงเงิน สามหมื่น บาทนะมันก็จะมา step ที่สองนะครับให้กดสั่งซื้อทองคำนะครับก็จะได้รับโค้ดแลกทองคำครับผมอ่าแล้วถัดมา step ที่สามนะทุกคนโค้ดทองแลกเงินครับผมก็คลิกที่ในเมนูเขาแหละคลิกที่นี่เพื่อนำโค้ดแลกเป็นเงินสดเข้าบัญชีครับหรือ step ที่สามนะถ้าคุณไม่เปลี่ยนโค้ดเนี่ยเป็นเงินสดใช่ไหมคุณก็สามารถรับทองคำได้ครับผมโดยนำโค้ดแลกทองเนี่ยไปรับทองที่หน้าร้านนะครับอยู่ที่สาทรกทมเขานี่แหละครับแต่ทั้งนี้ทุกคนแคมเปญนี้เฉพาะผู้ที่ได้รับเชิญเท่านั้นนะครับแต่วิธีนี้ที่เปลี่ยนวงเงินเป็นเงินเนี่ยจริงๆไม่ค่อยอยากแนะนำนะเพราะหลายคนที่เขาแชร์ประสบการณ์ไว้เขาบอกมางี้เลยคุณหนึ่งนะครับคุณจะต้องวางเงินดาวหรือเสียค่าดาวใช่ไหมฮะพอเสียค่าดาวเสร็จคุณจะต้องนำโค้ดไปแลกนะครับเรทก็ถูกกดลงไปอีกนะครับในนี้เขาบอกว่าสมมุติว่า หนึ่งพันสามร้อย นะคุณก็ได้จริงแค่แปดร้อย แปดร้อย คุณได้เงินมาก็จริงแต่คุณต้องไปผ่อนคืนแอปอีกนะครับและประสบการณ์ท่านอื่นก็บอกว่าได้จริงนะครับแต่ไม่แนะนำเพราะว่าดอกแพงราคาซื้อกับราคาขายได้จริงก็ต่างกันนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้นะความรู้สึกหลายคนก็บอกไม่คุ้มเลยนะฉะนั้นนะครับถ้าไม่จำเป็นไม่หมดหนทางจริงนะครับไม่แนะนำครับและนี่ครับก็คือสรุปสาระข้อเท็จจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อดี หรือข้อด้อยนะครับของแอปออนไลน์อีคอมเมิร์ซตัวนี้เลย Dishop นะครับแต่อยากให้คุณใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับเน้นในเรื่องของการสร้างรายได้แหละครับอยากให้ทุกคนมีรายได้ครับพอมีรายได้มีเงินทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายเองครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ทุกวันอังคารพฤหัสและก็วันเสาร์สำหรับวันนี้เปเปอร์ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ